อำเภอโคกโพธิ์ มีแหล่งท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติน้ำตกทรายขาว ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลทรายขาว อำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานี มีการบริหารจัดการแบ่งเป็น 5 ฝ่าย ประกอบด้วย 1. ฝ่ายบริหารทั่วไป มีหน้าที่ในการปฏิบัติงานธุรการ งานเอกสารประจำสำนักงาน ควบคุมดูแลการปฏิบัติงานทั่วไป 2. ฝ่ายศึกษาและฐานข้อมูล มีหน้าที่ในการจัดเก็บข้อมูลและวิจัยต่างๆ พร้อมให้ความรู้แก่บุคคลที่ต้องการ 3. ฝ่ายนันทนาการและสื่อความหมาย มีหน้าที่จัดทำกิจกรรมนันทนาการและสื่อสารเผยแพร่ข้อมูลให้กับนักท่องเที่ยว 4. ฝ่ายป้องกันและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ มีหน้าที่ป้องกันดูแลรักษาป่า 5. ฝ่ายพัฒนา มีหน้าที่ในการซ่อมแซมปรับปรุง รักษาความสะอาดอาคาร สถานที่ และบริเวณภายในอุทยานแห่งชาติ ซึ่งการจัดการระบบทุกอย่างได้มาตรฐานตามกฎระเบียบของกรมอุทยาน จนได้รับรางวัล
รองชนะเลิศ โครงการดีเด่นของกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ซึ่งส่งผลให้นักท่องเที่ยวนานาประเทศ นิยมเยี่ยมชมน้ำตกทรายขาวเป็นประจำ อีกทั้งหน่วยราชการและวิสาหกิจเข้ามาจัดกิจกรรมเป็นประจำ ยกตัวอย่างเช่น กิจกรรมค่ายลูกเสือ ค่ายเยาวชนอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และค่ายเยาวชนต้านยาเสพติด การท่องเที่ยวที่มีจุดเด่นเมื่อเราหันหน้าไปทางทิศเหนือ เดินไปทางเขารำเกียบ มีระยะทาง 1,400 เมตร ซึ่งระหว่างทางเดินมีจุดเด่นที่น่าสนใจคือ หินเทพพินิจ บ่อธารน้ำทิพย์ หรือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ หินผาพญางู ผาพญางูเกิดจากการรังสรรค์ของธรรมชาติ ทำให้เกิดหินคล้ายหัวงูขนาดมหึมา เทียบเท่าตึก 3-4 ชั้น ผาพญางูได้รับเกียรติตั้งชื่อโดยว่าที่ร้อยตรี เลิศเกียรติ วงศ์โพธิพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เมื่อวันที่ 7 กันยายน 2553 อุทยานแห่งชาติน้ำตกทรายขาว จึงกำหนดให้ผาพญางูเป็นแลนด์มาร์คของอุทยานแห่งชาติน้ำตกทรายขาว เพื่อประโยชน์ในการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ และเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของอุทยานแห่งชาติน้ำตกทรายขาว ณ ผาพญางู นักท่องเที่ยวจะได้พบเห็นธรรมชาติที่หลากหลาย พันไม้ที่เขียวขจี และพันไม้ที่หายาก ดอกไม้ประจำอุทยานแห่งชาติน้ำตกทรายขาว คือ ดอกสร้อยเพชร และด้านบนของผาพญางู เป็นถ้ำวิปัสสนา ซึ่งอดีตหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด และท่านอาจารย์นอม อดีตเจ้าอาวาสวัดทรายขาว เคยมานั่งวิปัสสนา ถ้ำวิปัสสนาเขาหินช้าง เป็นถ้ำที่ประดิษฐานพระพุทธรูปแก่นไม้ลั่นทม มีอายุกว่า 200 ปี และอีกสถานที่หนึ่งที่นักท่องเที่ยวนิยมมาท่องเที่ยวคือ พระพุทธมหามุนินทโลกนาถ โดยมีสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และสมเด็จพระพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ซึ่งทั้งสองพระองค์ได้เสด็จมาเพื่อประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2514 และสร้างเสร็จเมื่อต้นปี พ.ศ. 2553 ซึ่งมีความสูง 29.80 เมตร ประดิษฐานบน เขารังเกียบ หรือจุดชมวิวเขาหินช้าง
และเมื่อวันที่ 14 มกราคม 2556 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นประธานเบิกเนตร
ซึ่งพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานชื่อว่า พระพุทธมหามุนินทโลกนาถ
ลักษณะภูมิประเทศ อุทยานแห่งชาติน้ำตกทรายขาว ตั้งอยู่ในพื้นที่เทือกเขาสำคัญ คือ เทือกเขาสังขลาคีรี ภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นเทือกเขาสลับซับซ้อน ติดต่อทอดตัวกันเป็นแนวยาวแผ่ขยายออกไปทางทิศใต้ ทิศตะวันตก และทิศตะวันออก มียอดเขาที่สูงที่สุด เรียกว่า ยอดเขาแม่นางจัน โดยมีความสูงประมาณ 1,000 เมตร จากระดับน้ำทะเล จุดชมวิวเขาหินช้าง เป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาสังขลาคีรี มีความสูงประมาณ
500
เมตร จากระดับน้ำทะเล บนยอดเขามีลานกว้าง มีหินสลักพระนามาภิไธย สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี สมเด็จพระพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เมื่ออยู่บนยอดเขาสามารถมองเห็นทัศนียภาพทิวทัศน์ของที่ราบตอนล่างและชายทะเลของจังหวัดปัตตานี มีลานกางเต็นท์บนจุดชมวิว ซึ่งรองรับนักท่องเที่ยวได้ประมาณ 200 คน สามารถชมทัศนียภาพบริเวณจังหวัดปัตตานี และจังหวัดสงขลาบางส่วน นอกจากนี้ยังสามารถชมพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกในบริเวณเดียวกันได้อีกด้วย บ้านพักรับรองมีบ้านพักรับรองไว้บริการนักท่องเที่ยว ซึ่งเป็นบ้านพักแบบครอบครัวใหญ่ รองรับได้ประมาณ 30 คน จำนวน 2 หลัง พร้อมแม่บ้านและสิ่งอำนวยความสะดวก อาทิเช่น เครื่องนอน เป็นต้น อุทยานแห่งชาติน้ำตกทรายขาว มีพื้นป่าที่อุดมสมบูรณ์ มีพันธุ์ไม้ที่สำคัญ เช่น ไม้หลุมพอ ตะเคียง และมะม่วงป่า น้ำตกทรายขาว เป็นน้ำตกที่ไหลมาจากหน้าผาสูงประมาณ 40 เมตร ไหลมาจากยอดเขานางจัน สายน้ำไหลลงมาตามหุบเขา คดเคี้ยวลดหลั่นลงมาเป็นชั้นๆ ซึ่งบางชั้นเกิดเป็นแอ่งน้ำขนาดใหญ่ลึก ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ ทำให้บรรดานักท่องเที่ยวที่หลงใหลในธรรมชาติ ต่างพากันแวะเวียนเยี่ยมชม กับความสวยงามที่ธรรมชาติได้สร้างสรรค์เอาไว้ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง คือการเป็นต้นน้ำที่สำคัญ เปรียบเสมือนเส้นเลือดหล่อเลี้ยงชาวจังหวัดปัตตานี จังหวัดยะลา และจังหวัดสงขลา อุทยานแห่งชาติน้ำตกทรายขาว ได้วิจัยเพื่อเป็นฐานข้อมูล การบริการจัดการ อาทิเช่น เรื่องภูมิปัญญาท้องถิ่น เรื่องศึกษาพันธุ์ไม้ เส้นทางธรรมชาติเขาหินช้าง การอบรมนักเรียนค่ายยุวชนไทยหัวใจสีเขียว ราษฎรมีส่วนในการอนุรักษ์ และมีส่วนร่วมด้านการท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติน้ำตกทรายขาว ได้จัดทำแผนการท่องเที่ยว โดยเน้นการมีส่วนร่วมของชุมชนในท้องถิ่น และจัดให้มีการท่องเที่ยวในเชิงการอนุรักษ์ในรูปแบบต่างๆ เช่น การทำบุญประจำปีของชุมชนทรายขาว หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติน้ำตกทรายขาว ทข.1 น้ำตกผงผง เป็นน้ำตกที่เกิดจากยอดเขานางจัน มีความสูงประมาณ 80 เมตร มีสายน้ำไหลลดหลั่นเป็นชั้นๆ รวม 7 ชั้น บริเวณน้ำตกปกคลุมด้วยพันธุ์ไม้นานาชนิด หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติน้ำตกทรายขาว ทข.2 น้ำตกพระไม้ไผ่ เป็นน้ำตกที่ไหลลดหลั่นเป็นชั้นๆ ความสูงประมาณ 40 เมตร มีลานหินแกรนิตกว้าง
หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติน้ำตกทรายขาว ทข3 เป็นน้ำตกที่มีความเป็นธรรมชาติอยู่มากด้วยความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ ทำให้บรรดานักท่องเที่ยวที่หลงใหลในธรรมชาติ พากันแวะเวียนเยี่ยมชมกับความสวยงามที่ธรรมชาติได้สร้างสรรค์เอาไว้ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง คือการเป็นต้นน้ำที่สำคัญเปรียบเสมือนเส้นเลือดหล่อเลี้ยงชาวจังหวัดปัตตานี จังหวัดยะลา และจังหวัดสงขลา สิ่งอำนวยความสะดวกสามารถจำแนกได้ดังนี้ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว การรักษาความปลอดภัย มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง ในแต่ละวันและในวันสำคัญหรือวันหยุด จะมีเจ้าหน้าที่เดินตรวจรักษาความปลอดภัยตลอดวัน สถานที่ฝึกอบรม มีอาคารอเนกประสงค์ไว้บริการแก่นักท่องเที่ยวที่มีความประสงค์จะใช้การฝึกอบรมภายในอาคาร รวมถึงการให้บริการด้านสื่อโสตทัศนะที่ใช้ในการฝึกอบรม ห้องละหมาด มีห้องละหมาดไว้บริการแก่นักท่องเที่ยวที่นับถือศาสนาอิสลามที่เดินทางมาพักผ่อนหย่อนใจ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ ซึ่งส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามเพื่อการประกอบศาสนกิจ ห้องปฐมพยาบาล สามารถรองรับผู้ประสบเหตุมาปฐมพยาบาลได้อย่างทันท่วงที อุทยานแห่งชาติน้ำตกทรายขาว ต้องขอขอบคุณนักท่องเที่ยวที่แวะเวียนมาเยี่ยมชม และช่วยกันอนุรักษ์รักษาแหล่งท่องเที่ยวให้น่าอยู่ หวังว่าคงจะได้รับโอกาสต้อนรับคณะของท่านอีกครั้ง ด้วยปณิธานอันแน่วแน่ เราจะรักษาพื้นป่าและต้นน้ำลำธารให้น่าอยู่คู่พี่น้องประชาชนชาวไทยตลอดไป จากใจชาวอุทยานแห่งชาติน้ำตกทรายขาวจังหวัดปัตตานี
ไหลหลากลงสู่เชิงดอยแหวกไพรพงพฤกษ์ใหญ่น้อย ค่อยๆรินเรื่อยเลื้อยไป